ถามคำตอบเนาะข้อแรก เวลาซ้อมทีมใครชอบมาสายที่สุด
โมชิเขาตื่นแล้วเขาไม่ค่อยรู้ครับเขาชอบนอนแบบนอนแช่อย่างนั้นนะ
ไม่ใช่
ในทีมเราอ่ะแบบมีใครเป็นตัวโจ๊กที่สุดบ้าง
ใช่ไหมพี่
ตัวโจ๊กอะแบบตัวตลกอะไรเงี้ยทำตัวขำๆอะไร
มี มีครับพี่ไอโมชิกับไอเกนไฮ
เงี้ย
คือเห็นหน้าก็ขำแล้วไม่ต้องทำอะไรนะคือเห็นหน้าก็ขำเลยยิ้มเลย
ไม่เส้นมึงตื้น
ยิ้มเลยจริงพี่
อืมอืม
พี่ลองมองดิ อาจจะยิ้มก็ได้
ผู้เล่นคนไหนในทีมเวลาสั่งอาหารนะสั่งเยอะตลอด
รู้เลยพี่คนเนี้ย
เออ
ใคร
มีคนเดียวพี่เจ็ดจัดเลย
วาสนาเพราะว่า
ข้อต่อมาก็คือผู้เล่นคนไหนในทีมเวลาแบบเข้า teamfight ปุ๊บวิ่งคนแรกเลยใครเอ่ย
เนี่ยโจนาครับ
โอ้ โห
ตัวหนีหนีอย่างเดียวไม่สู้
โอ้โห อะไรไม่
แต่มันต้องมอบแล้วมันไม่มีอะไรจริงๆ
ตั้งตั้งหลักครับพี่ตั้งหลัก
อืม
ออกไปตั้งหลักแต่ไกลหน่อย
คนในทีมคนไหนอ่ะเชื่อใจได้มากที่สุดแบบ พี่ครับสุดยอดเลย
อ๋อก็น่า
เราติดตามพี่ไปตลอด
น่าจะผมมาแหละ
โอ้โห เอาไว้ก่อนเลยพี่คานคานเลยเรื่องนี้
อ่า player คนไหนในทีมอ่ะแบบจะช่วยทำให้คนอื่นใจเย็นลงแบบคอยปลอบใจอะไรประมาณ
อ๋อผมแล้วแหละ
เราสายความดีเหรอ
จริงครับ
เราเราเห็นด้วยไหม
ก็เห็นด้วยครับเห็นด้วย
เวลาเราสุมหัวคุยกันอ่ะแบบอยากรู้ว่าในทีมอ่ะ ใครชอบมีความคิดอะไรแบบแปลกๆอ่ะหรือเป็นความคิดที่แบบว่าดูแบบเป็นไอเดียที่ไม่ค่อยดีเท่าไหร่อะไรอย่างเงี้ยมีไหม
already นะครับ มัน
มันแบบชอบเวอร์แม่ก็แบบพูดที่อะไรที่เป็นไปไม่ได้ครับ
มัน ใช่ครับพี่มันพูดแบบเกินอ่ะแบบทำทำไม่ได้แต่มันพูดอะพี่ประมาณนั้น